นิทานกริมม์ตอนที่สามสิบหก เทพีแห่งแม่น้ำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าของโรงสีคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับภรรยาของเขาอย่างมีความสุข พวกเขามีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ความโชคร้ายก็มาถึง เมื่อทรัพย์สมบัติเหล่านั้นลดลงจนแทบไม่เหลือ เขาทุกข์ใจเป็นอย่างมาก ในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่เดินอยู่ริมแม่น้ำ เขาได้ยินเสียงคลื่น เมื่อหันไปมอง ก็พบกับหญิงสาวสวยคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำอย่างช้าๆ เธอคือเทพีแห่งแม่น้ำ เทพีถามเขาว่า ทำไมเจ้าถึงดูเศร้าขนาดนี้ ในตอนแรกเจ้าของโรงสีรู้สึกกลัวจนไม่กล้าพูด แต่เมื่อได้ยินเสียงของเทพีถามด้วยความใจดี เขาจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง ว่าเมื่อก่อนเขาเคยอยู่อย่างมั่งคั่งและมีความสุข แต่ว่าตอนนี้เขายากจนมาก และไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เทพีตอบว่า เธอจะทำให้เขาร่ำรวย และมีความสุขมากกว่าแต่ก่อน แต่ต้องสัญญาว่าจะมอบลูกที่เพิ่งเกิดในบ้านของเขาให้แก่เทพี เจ้าของโรงสีจึงตอบตกลง เขาคิดเพียงแค่ว่าลูกที่เกิดมาอาจจะเป็นลูกหมาหรือลูกแมวก็ได้ เมื่อเขากลับมาถึงบ้าน สาวใช้ก็วิ่งมาบอกด้วยความยินดีว่าภรรยาของเขาได้คลอดลูกชาย เจ้าของโรงสีได้ยินแบบนั้น เขาก็ยืนนิ่งราวกับถูกฟ้าผ่า ตั้งแต่วันนั้นเจ้าของโรงสีก็ร่ำรวยขึ้นมาก แต่กลับไม่มีความสุข เขาไม่เคยให้ลูกชายเข้าไปใกล้แม่น้ำเลย เมื่อเวลาผ่านไปนานหลายปี เทพีแห่งแม่น้ำก็ไม่เคยปรากฏตัวให้เจ้าของโรงสีเห็น ส่วนลูกชายของเขาก็เติบโตมาเป็นนายพรานที่เก่งกาจ นายพรานได้แต่งงานกับหญิงสาวสวยจิตใจดี และอาศัยอยู่ที่บ้านหลังเล็กๆอย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่ง นายพรานได้ออกไปล่าสัตว์ และลงไปในน้ำเพื่อล้างมือที่เปื้อนเลือด ทันใดนั้นเอง เทพีได้ปรากฏตัวขึ้น และดึงเขาลงไปใต้น้ำอย่างรวดเร็ว เมื่อถึงเวลาพลบค่ำ นายพรานก็ยังไม่กลับบ้าน ภรรยาของเขาก็เกิดอาการตื่นตระหนก และได้ออกตามหาสามี เธอได้พบกับกระเป๋าล่าสัตว์ของเขาวางอยู่ริมแม่น้ำ เธอจึงร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ เธอทรุดตัวลงกับพื้นก่อนที่จะเป็นลม และฝันว่าเธอได้ปีนขึ้นไปบนยอดเขา มีหนามแหลมคมทิ่มแทงเท้าของเธอ และที่นั่นเธอพบกับกระท่อมหลังหนึ่ง เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป ก็พบกับหญิงชราผมขาวคนหนึ่ง กวักมือเรียกเธอด้วยความเมตตา เมื่อเธอตื่นจากฝัน เธอก็ตัดสินใจเดินทางไปตามความฝันนั้น เธอปีนขึ้นไปบนภูเขาและได้พบกับหญิงชราที่นั่นจริงๆ หญิงชราได้มอบหวีทองคำให้กับเธอ และบอกกับเธอว่า ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง ให้ไปที่แม่น้ำ และหวีผมด้วยหวีทองคำนี้ และสิ่งที่อยากเห็นจะปรากฏ เมื่อถึงวันพระจันทร์เต็มดวง ภรรยาของนายพรานก็ไปที่แม่น้ำและทำการหวีผม จู่ๆผิวน้ำก็แยกออก เผยให้เห็นศีรษะของนายพราน เขามองเธอด้วยความโศกเศร้า แต่ไม่นานหลังจากนั้น คลื่นก็ปกคลุมศีรษะของนายพรานดังเดิม ในเช้าวันต่อมา ผู้เป็นภรรยาก็ได้ออกเดินทางไปหาหญิงชราอีกครั้ง คราวนี้หญิงชราให้ขลุ่ยทองคำกับเธอและบอกว่า ให้รอถึงคืนวันพระจันทร์เต็มดวง แล้วไปเป่าขลุ่ยที่แม่น้ำ และเธอจะได้เห็นในสิ่งที่อยากจะเห็น ภรรยาของนายพรานทำตามสิ่งที่หญิงชราบอก เมื่อเธอเป่าขลุ่ยเสร็จ น้ำก็ได้แยกออกจากกัน แต่คราวนี้มันไม่ได้ปรากฏให้เห็นแค่ศีรษะของนายพราน แต่ยังปรากฏตัวครึ่งบนของเขาด้วย นายพรานพยายามยื่นแขนมาหาเธออย่างปรารถนา แต่แล้วคลื่นน้ำก็ปกคลุมตัวเขาเหมือนเดิม ในเช้าวันรุ่งขึ้น เธอได้ออกไปหาหญิงชราอีกครั้ง คราวนี้หญิงชราได้มอบวงล้อทองคำให้กับเธอ และบอกกับเธอว่า ให้รอถึงคืนวันพระจันทร์เต็มดวง และหมุนวงล้อทองคำนี้ที่แม่น้ำ ผู้เป็นภรรยาก็ทำตามนั้น หลังจากที่เธอหมุนวงล้อเสร็จ สิ่งที่ไม่คาดฝันก็ปรากฏขึ้น เมื่อตัวเธอเองได้กลายร่างเป็นคางคก ส่วนนายพรานกลายร่างเป็นกบ และสายน้ำก็ได้พัดพาพวกเขาเดินทางมาไกล หลังจากขึ้นถึงฝั่งทั้งสองก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์ แต่ว่าพวกเขากลับจำตัวเองไม่ได้ พวกเขาไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร ต่างคนจึงต่างใช้ชีวิตอยู่นานหลายปี อยู่มาคืนหนึ่งซึ่งเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง นายพรานได้ดึงขลุ่ยออกมาจากกระเป๋าและเป่าเพลงที่รู้สึกได้ถึงความโศกเศร้า ส่วนหญิงสาวที่ได้ยินเสียงเพลงนั้นก็ร้องไห้ออกมาอย่างไม่รู้สาเหตุ นายพรานถามเธอว่าทำไมเธอถึงร้องไห้ ผู้เป็นภรรยาก็ตอบไปว่าในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง เธอเคยเป่าขลุ่ยครั้งสุดท้ายและได้เห็นสามีของเธออยู่ในแม่น้ำ เมื่อนายพรานได้ยินแบบนั้น เขาก็จำความหลังได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ส่วนทางฝั่งภรรยาก็จำเขาได้แล้วเช่นกัน ทั้งคู่จึงกอดกันด้วยความคิดถึง และพวกเขาก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข